ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์ในการร่วมมือในครั้งนี้หน่อย
พี่เป๊ปก่อนเลยครับ
ที่มาที่ไปเหรอครับ ทางนี้เขามา <laughs> แล้วเราก็ดีใจที่เขามา เพราะเราไม่รู้ว่ามีตรงนี้อยู่ แล้วพอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนวนิยายหรือต่างๆเนี่ยเอ่อของไทยเรามีนวนิยายดีๆ สนุกๆ ที่แปลแล้วแล้วไปดังทั่วโลกก็มีโดยเฉพาะซีรีส์ วาย บี แอล จี แอล เนี่ยนะครับ แต่ขาดขาดการสนับสนุนที่เรียกว่ามั่นคงดีกว่า คือเสนอมาก็แค่นั้น แล้วไม่รู้ไปต่อยอดยังไง พอทีนี้เสนอเข้ามาเนี่ยเรามีความยินดีมาก เพราะว่าเอ่อวงการนี้อยากจะให้โตขึ้นไม่ใช่โตเฉพาะซีรีส์อย่างเดียว ที่มาที่ไปก่อนจะถึงซีรีส์ก็จะมาจากนวนิยาย คือเราช่วยกันนะครับ ช่วยกันในอย่างส่งเสริมกันบอกแล้วอย่างที่บอกว่าต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
ส่งเสริมกัน
จับมือไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เอ่อสิ่งแน่นอนเลยที่สำคัญก็เรื่องราคานะครับ เพราะตอนนี้พอเสนอมาราคาสามารถเอ่อพูดคุยกันได้ เพราะฉะนั้นผู้จัดซีรีส์ใหม่ๆ ก็อยากได้นวนิยายดีๆอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกันทางอ่านแล้วเป็นตัวกลางให้เรา
ครับ
ก็ดีใจมากครับที่มีอ่านอยู่วันนี้ อืม
ก็ทางทางผมก็ที่มาหาพี่เป๊ปเพราะว่ามันเริ่มจากการมองของ Ecosystem อะครับของคอนเทนต์ไทย เรามองว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าเรามาร้อยเรียงให้มันเป็นเรื่องเดียวกันได้ครับมันจะส่งเสริมให้คอนเทนต์ของไทยอะมันสามารถ lift up แล้วไปเติบโตในต่างประเทศได้อีกมากมายครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของซีรีส์ผมก็เลยแบบพอดูจาก report ว่าเหมือนที่พูดครับว่าตอนนี้ บี แอล จี แอล อะโตมาก
อืม
แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับพี่เป๊ปว่าพี่เป๊ปครับถ้าเรามาผนึกกำลังกันจริงๆอะครับส่งเสริมนักเขียนไทยคอนเทนต์ไทยนักวาดไทยผลิตภัณฑ์ไทยทุกอย่างเพื่อส่งเสริม
ใช่ครับ
product ของไทยอะไปสู่ต่างประเทศครับ
แล้วเหมือนกับทั้งอ่านนี่ก็ครบวงจรเลยนะครับ
อ่า
แปลด้วยให้ด้วยนะครับ การแปลนี่ไม่ใช่แปลจาก เอ ไอ ง่ายๆ เพราะว่าความสละสลวยของภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเขามีคนแปลที่เอ่อระดับอินเตอร์เลยเนี่ยมาแปลให้เราก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก แล้วแถมยังจะไปขยายความต่อไปเรื่อยๆ คือจะพูดว่าเป็นการทำมาหากินก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นการทำมาหากินที่เรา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 อุ้มกันไปทุกคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
อยากให้พูดถึงตลาดการอ่าอยากให้พูดถึงตลาดของนิยายวายไทยที่เป็นหนังสือแล้วก็อีบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต้องต้องบอกว่าตั้งแต่ผมมาดู สองสาม ปีนะครับที่ดู research ครับว่าตอนเนี้ยตลาดของหนังสือที่เป็นวายไทยครับกับ จี แอล Girl Love เนี่ยโตขึ้นมากครับพูดได้เลยว่า contribution หลักๆไม่ว่าจะเป็น book หรือ e-book ในไทยครับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากนิยายวายไม่ว่าจะเป็น Girl Love หรือ Boy Love คือเติบโตขึ้นอย่างแบบไม่ไม่ไม่หยุดครับแล้วคือประเด็นคือที่ผมเห็นคือว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้หนังสือหรือ e-book มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
ผมเห็นต่างประเทศเขามีอะไร art toy ใช่ไหมครับเชื่อผมไหมว่าถ้าเกิดทำ character ของนิยายเนี่ยมาเป็น art toy อ่ะนักเขียนจะมีรายได้อีกส่วนหนึ่งผมเลยมองว่าอันเนี้ยถ้าเราจับ
ใช่ตามนักแสดง
ecosystem ต่างๆมาร้อยเรียงกันแล้วคนไทยช่วยกันนะครับ
อืม
มันจะไปได้ไกลกว่านี้มากๆครับ
ในความร่วมมือในครั้งเนี้ยค่ะเอ่อทางแฟนๆนะคะจะเห็นอะไรบ้างคะ
ครับ
เขาคงต้องดีใจมากครับ <laughs> เพราะว่าสิ่งที่เขาอ่านมาอย่างที่บอกไว้แล้วพอเขาอ่านมาเขาก็จะเป็นความเข้าใจมโนในภาพของเขาของ character เป็นอย่างนี้ แต่พอผู้ผลิตมาผลิตเป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็เปิดกว้างไปอีกนะครับ ก็หรือไม่ผลิตออกมาแล้ว แล้วอยากจะไปทำนิยายเราก็เอ่อคือมันมันมันมองได้ทั้งสองทางเลยนะครับเสริมไหม
อาครับ คือ คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับผมว่าการ synergy กันครั้งเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้จัดเองหรือฝั่งนักเขียนเองจะได้ประโยชน์คืออ่านึกนึกลองนึกภาพตามนะว่าถ้านิยายกับซีรีส์ส่งเสริมซึ่งกันและกันน่ะครับมันมันเป็นทั้งเขาเรียกว่าจินตนาการของเราเองกับจินตนาการที่คนอื่น
อืม
present ให้เราอะครับมันจะทำให้ภาพรวมของธุรกิจมันดีขึ้นและผมมีคุยกับทางพี่เป๊กเหมือนกันว่าถ้าในเมื่อเราจับมือกันแล้วอะครับผู้จัดก็ต้องได้ประโยชน์ด้วย
อืม
ดังนั้นทุกคนต้องได้ประโยชน์
อืม
ไม่ใช่ว่าผมมาขอความช่วยเหลือจากผู้จัดแต่ผู้จัดบอกว่าผมไม่ได้อะไรเลย
อืม
มันไม่โตไปด้วยกันเงี้ยผมผมคิดว่ามันไม่ได้ไม่เรียกคำว่า lift up ทั้งวงการการ lift up ทั้งวงการมันต้องมีการแชร์ benefit ให้กันด้วยอันนี้ผมว่าจะเห็นภาพได้ทันทีว่าเราจะจับร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นร่วมมือกันทำ work ทำงานกันตั้งแต่ปั้นเป็นคอนเทนต์สร้างมาเพื่อโตเป็นซีรีส์เลยหรือในขณะเดียวกันซีรีส์อาจจะย้อนกลับมาที่ผมพูดครับซีรีส์อาจจะย้อนกลับมาเป็นหนังสือก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยทางฝ่ายผมเองก็ไม่เคยคิด ไม่ไม่เคยคิดกันมาเลยเฮ้ยพอฟังแล้วแบบเออจริงด้วยเป็นไอเดียที่ดีมาก แต่ใครอะไรที่จะเป็นคนจุดประกายตรงนี้นี่ทางอาจก็เข้ามาเนี่ยแหละครับ
แล้วมันจะอ่าโตไป เรียกว่าไง จะโตไปสู่ในระดับโลกยังไงที่เห็น
อาเหมือนเหมือนถ้าถ้าเห็นที่ presentation ที่ผมบอกไปนะห้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
step ใช่ไหมครับ
อืม
สาม step แรกมาอยู่ในเมืองไทยหมดเลย
อืม
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ step ที่สี่ step ที่ห้าคือ once ที่ทางผู้จัดนำส่งออกซีรีส์ไปต่างประเทศ
อืม
หนังสือไปพร้อมกับซีรีส์
อืม
เหมือนที่ผมบอกว่าจินตนาการของคนกับภาพที่ฉายแล้วไปคู่กันครับ
อืม
นึกภาพตามเมื่อก่อนมันไปแค่ซีรีส์ไปแค่หนังสือ
อืม
แต่เนี้ยมันไปทั้ง visual
มีชูด้วยใช่
แล้วก็คอนเทนต์อามันจะแบบมันมีอะไม่มีอะไร doubt ที่มันจะผมเลยใส่เครื่องหมายว่า question mark ว่ามันจะโตกี่เท่าผมประเมินไม่ได้เลยจริง
เรามีตั้งเป้าไหม
ๆผมว่าเท่าที่ดู report และดูจาก research จากคอนเทนต์ของต่างประเทศนะครับผมว่ามี สิบถึงยี่สิบ เท่าครับ
อืม
จาก volume อันนี้เฉพาะเฉพาะฝั่งของหนังสือนะครับ
อืม
แต่ทางซีรีส์อาจอาจจะแบบมีส่วนแบ่งอื่นๆเช่นเรามาทำ art toy ร่วมกันที่เป็น art toy character ของนักแสดง
ใช่
art toy character ของตัวหนังสือตัวในละครในหนังสืออย่างเงี้ยครับก็อาจจะมี revenue model หลายๆอย่างที่เราทำร่วมกันได้
เป็น art toy ที่ผลิตในไทยแลนด์อีกต่างหากก็ส่งเสริมขึ้นไปนะครับ
อา
อันนี้เป็นวายหรือว่ายูริด้วยรวมกัน
รวมทั้งหมดครับ
รวมกันรวมทั้งหมดเลยครับรวมทั้งหมดครับ
รวมทั้งหมดครับ
แล้วเราอย่างแอปพลิเคชันอ่าน
อืม
คือเราจะเห็นว่าเรามันมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกเยอะเลยความแตกต่างของเราที่มันมันต่างจากแอปพลิเคชันอ่ะอื่นๆใด
ครับ อ่ะโอเค ถ้าพูดถึงตัวแอปพลิเคชันอ่ะสำหรับเองอ่ะผมผมมีความรู้สึกว่า position ของอ่านนะครับเรามาเพื่อช่วยนักเขียน ผมพูดเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่มาจอยกับอ่าน ผมจะพูดเสมอว่าทุกคนต้องได้ benefit ที่เหมาะสม ไม่มีคำว่าแบบซ่อนไว้หรือเก็บไว้กินส่วนแบ่งเยอะ <laughs> ไม่มีโมเดลนั้นครับ คือถ้ามีโมเดลนั้นจะไม่มีไม่เกิดการจับมือกันวันนี้แน่ๆครับ
ๆแล้วตัวสมาคมเองมองมองไว้ว่าพอมาร่วมมือกันครั้งเนี้ยมันจะทำให้ให้คอนเทนต์วายไทยของเราเติบโตขึ้นประมาณไหนยังไงบ้าง
แน่นอนเลยครับผมว่าซึ่งตอนนี้เราก็โตขึ้นอยู่แล้วทุกวันนะครับคือมีซีรีส์ไทยหลายเรื่องมากที่ออกมาเยอะมากที่ทางสื่อหรือทางทางไม่ทราบแต่เราเชื่อไหมว่าเราเนี่ยไปขายต่างประเทศได้ตลอดเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินมาเลยเนี่ยผมไปฮ่องกงมาเนี่ยบูธไทยเป็นบูธที่ popular ที่สุดกับประเทศอื่นเลยนี่นี่บอกได้เลยตรงๆแล้วเราขายยอดขายได้ดีมากๆเป็นเป็นพันล้านนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงนี้มาส่งเสริมไปด้วยเนี่ยเหมือนผมเองอะถ้าชอบซีรีส์ไหนเราก็อยากจะไปหาหนังสือมาเก็บว่าไม่ใช่เล่มเดียวนะเล่มนี้เก็บขึ้นชั้นแต่เล่มนี้ไว้เปิดอ่านอีกทีเออมันจะเหมือนตรงกันไหมมากน้อยมันเป็นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันก็เสริมหมดเสริมทั้งผู้ผลิตพิมพ์เสริมทั้งทางฝ่ายซีรีส์นะครับแล้วแล้วยิ่งแปลเป็นภาษาต่างชาตินี่แน่นอนเลยเราจะยิ่ง
อ่าใช่ครับใช่ใช่
global กันขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับ
ถ้าอยากให้ฝากกับ
ความร่วมมือครั้งนี้หน่อย
เออถึงความร่วมมือครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เชิญชวนนักเขียนมาเข้าร่วม
อืม
พี่เป๊ปก่อนเลยครับ
ก็ผมผมเห็นเลยว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเขียนมากๆอย่างที่บอกนักเขียนก็เหมือน artist คนหนึ่งที่ create อะไรขึ้นมาดีๆแต่ไม่รู้จะไปต่อยอดยังไงเพราะเขาทำไม่เป็นใช่ไหมเหมือนผมเองอะทำซีรีส์ขึ้นมาผมจะไปนั่งเขียนหนังสือผมก็ทำไม่ได้ต้องมีคนช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีอ่านขึ้นมา support ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเปิดโอกาสให้สิ่งที่สำคัญคือความครีเอทีฟของของนักเขียนไทยเนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นจริงๆไม่งั้นซีรีส์เราจะขายไปได้ทั่วโลกขนาดนี้ไต้หวันก็ทำเกาหลีก็พยายามทำแต่เนื้อเรื่องเนื้อหาเขาเนี่ยสู้ของไทยไม่ได้ครับนี่คือความเก่งของคนไทยเราก็อยากจะต้องอนุรักษ์และผลักดันนักเขียนไทยให้ให้ซีรีส์ดังไปด้วยเขาก็ go inter ไปกับเราด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ของถ้าผมเองก็จะกลับมาที่คอนเซปต์เดิมครับว่าอ่านเราครับจะทำให้ Story come alive
อืม
เราจะทำให้ Story ของนักเขียนนะครับไปอยู่โลกความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งการขายการเป็นซีรีส์นำส่งออกต่างประเทศ อันนี้อ่านจะมาสนับสนุนทุกอย่างครับที่จะทำได้เพื่อช่วยนักเขียนของไทยอะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ขึ้นใช่
มีโอกาสมากขึ้น ไม่ใช่ที่เขาบอกว่าเป็นนักเขียนไส้แห้งเหมือนที่ที่เราได้ยินเมื่อก่อนนะครับ
อ่า อืม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนผลักดันผลักดัน
ผลักดันช่วยกันผลักดันครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
คะเดี๋ยว
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ยืนอินเสิร์ตถ่ายรูป